สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Leo Thutchet นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Central Bangna นะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูว่าในโซนของเล่นมีอะไรอัปเดตใหม่บ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ข้างหน้านะครับ จะมี Lego Disney ต่างๆนะครับ แล้วก็มีปราสาทเจ้าหญิงนะครับ ตรงนี้จะเป็น Lego Friends นะครับ มี Lego Friends มาใหม่เยอะเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น Lego Ninjago นะครับ แล้วก็มี Lego City อยู่ข้างบนนะครับ อ่า อันนี้เราเคยรีวิวนะครับ ไปดูคลิปได้นะครับ Ninjago อันนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็น Lego Brickhead อันนี้เราเคยรีวิวนะครับ ส่วนนี้จะเป็น Lego Dots ครับ มาใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนพวงกุญแจติดกระเป๋านะครับ แล้วก็มี Lego Friends อยู่ข้างล่างครับ ตรงนี้จะเป็น Lego Super Mario ก็มาใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลย ตอนนี้ก็มี Lego Spider-Man No Way Home มาใหม่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็พวก What If ต่างๆนะครับ แล้วก็มี Lego Eternal มาใหม่ด้วยครับ แล้วก็มี Lego Harry Potter ข้างบนจะเป็นแมปนะครับ แล้วก็มี Lego Adidas นะครับ ตรงนี้จะเป็น Lego Classic นะครับ ที่เซ็นทรัลนี้จะไม่ค่อยลดนะครับ ต้องไปที่เซ็นทรัลวิลเลจครับ ตรงนี้จะเป็น Lego Trolls นะครับ และตรงนี้จะเป็น Lego Duplo นะครับสำหรับเด็กเล็กมากครับ เด็กเล็กๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น Lego Minecraft นะครับ แล้วก็มี Lego Trolls แล้วก็ Lego Movie ทู นะครับ บริเวณนี้จะเป็น Lego Creator นะครับ แล้วก็มี Minifigure นะครับ ตรงนี้จะเป็น Lego City นะครับ มี City Advent Calendar มาใหม่แล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Minifigure ต่างๆนะครับ แล้วก็มี Lego แบบนี้นะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้บอกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็มี Lego Star Wars นะครับ มี Lego Star Wars Advent Calendar ของปีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ของปีที่แล้วครับ แล้วก็มี Star Wars ต่างๆนะครับ มี Dio นะครับ ส่วนตรงนี้จะมีเป็น Light Cruiser นะครับ แล้วก็มี Spider-Man แล้วก็ Shang-Chi ด้วยครับ แล้วก็มี Lego Jurassic World แล้วก็ Lego Batman ครับ ตรงนี้จะเป็น Lego Ninjago นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว ตรงนี้จะเป็น Lego หัวต่างๆนะครับ ข้างล่างมี Minion แล้วก็ Overwatch ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Minecraft นะครับ ตรงนี้ก็เป็น City นะครับ City มาใหม่เยอะเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ ตรงนี้เรามาดูกันที่ของเล่นอื่นๆกันบ้างครับ ตรงนี้นะครับจะมีเป็น Star Wars นะครับ แล้วก็มีดาบของพระพทีนะครับ แล้วก็มีของเล่นชางชี มีดาบพระพทีและเขาดูกูครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเอ่อกล่องเล็กๆนะครับ มาจากชางชีนะครับ ก็ลุ้นว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้จะมี Transformer แล้วก็มีรถบังคับนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซน Marvel นะครับ แล้วก็มีเป็น Marvel Legends Black Widow นะครับ ส่วนตรงนี้จะมีเป็น Marvel Legends ต่างๆนะครับ อ่า อันนี้เราไม่รู้ว่ามันคือกล่องอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Transformer แล้วก็ Hot Wheels นะครับ ปืน Nerf นะครับ แล้วก็ Tomica นะครับ บริเวณนี้จะมีหนังสือนะครับ อันนี้เป็น Lego Movie สอง นะครับ มี Minifigure มาให้ด้วยครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ จริงมาก ตรงนี้จะเป็น Q Pocket นะครับ แล้วก็มี Tomica นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นดาบของเขาดูกู แล้วก็มีอันนี้น่าสนใจมากครับ เป็นลุคกับโยดานะครับ ในภาค Empire Strikes Back แล้วก็มีการาเซฟจาก Star Wars Rebels นะครับ เป็นเซฟนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ Leo Thutchet ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ